สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอเล็กสายลุยครับผมวันนี้เราก็จะมาหาจิ้งหรีดกันนะครับทุกคน
เนี่ย จิ้งหรีดฮ้องไงวะ
ก็เรามาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับทุกคนจิ้งหรีดก็เริ่มออกแล้วนะครับ
เนาะ เออ จิ้งหรีด
แต่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดฝรั่งนะครับผม
มันเริ่มออกแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ประมาณเดือนหน้าพอดีแล้ว เนี่ย
อันนี้เพื่อนพวกก็หน่อยเพื่อนนะ ก็หน่อยเพื่อนทอดนะ
เออ
เอาเกลียวกันนะเขากระหายเลยเกี่ยวเขาโก้ยเดี๋ยวหนึ่งครั้ง กูน่าจะกันหน้าเลย
มันจะมันมีมาตามัน
ที่ที่สาม
สังเกตง่ายๆว่าได้จิ้งหรีดอ่ะ
แล้วก็ต้มจะกันหน้านะ
อืม จิ้งหรีดสังเกตง่ายๆเอง
เอ้ยไม่เป็นผลสอน
อืม โอ้ยป๋า ป๋านี่มีอยู่ นี่ไงจิ้งหรีดฝรั่งจิ้งหรีดสาละวินนี่ โอ้โห ไปไหนละ นี่ จิ้งหรีดสาละวิน แล้วเจ็บเจ็บเจ็บ นี่นะครับทุกคน ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะมีหางด้วย ยาวมากเลย ได้หนึ่งตัวแล้ว อืม มันขุดอะไร
ถ่ายวิดีโอ
นี่นะมันอยู่นี่ เออ ลึกไม่ลึกนะปกติ อืมนี่ไงได้ละหนึ่งตัว เมื่อกี้มันเข้าไปในรูเนี่ยไม่น่าเข้าเลยนี่ไง นี่ไงทุกคนหนึ่งตัวนะครับอันนี้ตัวไม่ใหญ่นะ นี่ตัวเล็กๆนะทุกคน ได้แล้วครับหนึ่งตัวนี่ โอ้ยมันถ่าคุดหูใหญ่ นี่ถ่าคุดหูเอ้นี่เออ มันเพิ่งขุดรูนี่หว่า
ผมจะได้ราคาที่ไหน
นี่ วันก่อนมาตัวเพื่อนนะโคตรเยอะเลย แต่ไม่ใช่ที่นี่นะหนุน ข้างล่างนิดหน่อย เราเจอเขียดหนึ่งตัวทุกคน ไอตัวใหญ่มากเลย หนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ไปกันต่อ ได้ไหม กี่ตัว สี่ตัว ไหน โอ้เยอะอยู่หรออ่ะไซส์นี้ก็ได้
อ่าขี่ฮะ
เจ้าแค่นะ
ขี่รู้ โอ้
เจ้าแค่นะ
มาหามาหาตีอยู่วะ โอ้
เดี๋ยววันนี้เราจะหานะทุกคนจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดฝรั่งนะครับทุกคนแล้วก็ เราจะหาลงไปข้างล่างนะแล้วก็เราก็จะกลับขึ้นมานะครับทุกคน โอ้ โอ้เราเจอเขียดตัวใหญ่มากไปนู่นละ กระโดดไปกระโดดมา ตัวใหญ่เหมือนกันนะทุกคน มันจะกระโดดไปถึงไหน โอ้โหได้แล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กนะครับ ปกติก็ไซส์นี้นะครับถ้าเป็นเขียดนะ เดี๋ยวเราก็หาเลาะไปข้างน้ำนะครับไปเรื่อยๆเลย ได้หนึ่งตัวทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่นะตัวนี้ ไม่ใส่ ไม่ค่อย มันไปข้างหน้านู่นนะน่าจะมีอีกหนึ่งตัว
นี่แนะนำมันเลย
เออมันไม่ได้อยู่ในน้ำมันอยู่ข้างๆน้ำนั่นแหละ แต่เวลามันขุดรูนะ มันจะขุดไม่ได้นะกะมันจะเติกน้ำนะกะ มีมีอะ ว่ายมาเลยว่ายมาเลยน่ารักจังเลยอือหือนั่น
อืมไม่เอาเลย
ไปแล้ว
น้ำเลยเนี่ยของมัน
<laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็นนะแต่ว่ามันบินออกไปเมื่อกี้
อืม มันโดดไปกันมันบิน
มันเข้าไปในรูมันมีสองรูเลยเหรอเนี่ย หันแวบๆมันไม่ได้ออกมานี่หว่า นี่กี่ตัวมั้ย นี่หนึ่งตัว
นี่นะ
นี่หนึ่งตัวเอานี่มีสองตัวนี่หว่าอยู่ข้างในอยู่ข้างในด้วยกันมีสองตัวนี่หว่าเนี่ย
พูดเลย
โอ้ยมีไม้ไหนไหมวะแข็งอ่ะ
ทำนี่เหรอ
อืมเอามีดไม้หน่อย
โอ้
มันเข้าไปอยู่รูเดียวกันด้วยเนี่ย
กูเจอนี่ตัวนึง ดูผม
นี่สองตัว
อืม มีเพื่อนอีกไหม
มาลองขุดดิมันจะได้กี่ตัวเมื่อกี้เห็นสองตัวนะแวบๆนี่ได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน
ไม่มีก็ไปเอา ไม่มีตัวก็เรียกมา
เอ้ยเออบิน นี่นะทุกคน หนึ่งตัวแล้วก็มีนี่หนึ่งตัวนะนี่ไง ออกมาแล้ว นี่สองตัวเว้ย ได้สองตัวเลยรูเดียว
ก็หารูมันไม่เจอ
นี่ ของจริง ตัวเดียวไอ้ยาตัวเดียวไอ้ยาเออ เออนั่น อ๋อมีเนี่ย เสร็จกูเสร็จกูแล้วหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว หาดีนะ
ตาลิ้นได้แล้ว
มีปลามีนะ
ก็หาตัวสองตัวอยู่นะ
อืม ปลามีเออ ปลามี ไม่ได้เอาแหมาออกมาแล้ว
เรื่อง
ไหนไหนไหน มันก็เราเนี่ย
วัว
ไหนวะ เอ้ยหนึ่งตัว
อ๋อให้ปี้นะกู
ยังไม่เอา
กู กูมันมีน้ำหรอก
ตอนนี้เราอยู่ที่แบบในหาดทรายนะทุกคนกว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนะทุกคนตรงนี้นี่ผมมาเคยเคยมาจับแล้วนะมันมีเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ เอ้ย นี่ทุกคนเราเจอหนึ่งตัวละโอ้นี่ นี่ไงทุกคน โอ้โห ตัวประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เท่านี้ก็ไม่ถึงว่าก็ ใหญ่นะครับสำหรับ จิ้งหรีดฝรั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูนู่นนู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง มันเข้าไปในรูนะทุกคน นี่ไงทุกคนมันเข้าไปในรูแล้ว นี่นะครับอันนี้รูมันยังไม่ลึกนะทุกคนเราสามารถขุดได้นะ นี่นี่ขุดได้เลย นี่นะครับมันยังไม่ลึกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม นี่นะทุกคน โอ้มีสองตัวเลยทุกคน โอ้โห นี่มีสองตัวนะ นี่ มันเข้าสงสัยน่าจะเข้าไปแบบผิดรูนะนวล นี่นะครับ นี่นะมีสองตัวนะทุกคนได้สองตัว หนึ่งรูได้สองตัวก็โอเคนะ โอ้มันมีเยอะนะวะตรงเนี้ยหาดีๆหน่อย
ถือใกล้ฝั่งฝั่งต้องเอา
เฮ้อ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 ไปบินไหนวะ เออนั่น มันบินได้แฮมเออนี่นี่เห็นตัวนึง เออ เออไปนู่นละ เอ๊ะ
เออมันช่วงก่อนนะ
เอ๊ะไปนู่นแล้วดู เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้รอให้มันลงนั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาหานะ ให้วนไปวนมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะอยู่นี่แหละ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ เฮ้ย เรียบร้อย ได้หนึ่งตัวแล้วเนี่ย
นี่ครับนี่ตัวเขา
ใช่นะนี่กี้มีตัวหนึ่งนี่นะ
ยิ่งมีมันไปตัวนึงนะ
เออนะอยู่เนี่ยหาดูดีนี่ เนี่ยตัวน้อยก่อน ตัวน้อย ตรงนี้เยอะนะบ่า ครั้งก่อนนี่โอ้โหหามาได้เยอะขนาดอะ หาดีนะว่ะ นี่เจออีกแล้วหนึ่งตัวทุกคน นี่เนี่ยหนึ่งตัว ตัวนี้มันจะไม่บินนะ กลัวมันบินไปแค่นั้น มันจะชอบอยู่ข้างๆน้ำนะทุกคน บินไปเหรอ
อยู่แถวเราพูดแล้วเนี่ย
มันอยู่แถวนี้แหละ นี่ อยู่นี่เออจะไปบินแฮมเออนั่นไปนู่นละ เออ เออมันดูซ่อง นี่นะทุกคนผมจะให้ทุกคนดูนะเพราะว่าหลูปมันเป็นยังไงนะครับมันจะชอบขุดแบบนี้นะทุกคน นี่นะมันจะชอบขุดแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ไม่มีตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวอันนี้ว่ามีตัวหรือเปล่า ไม่มีนะครับแค่มาขุดเล่นๆนะครับ เรามาเล่นน้ำ นู่นนะครับ เราเจออีกหนึ่งตัวนะทุกคน โอ้นี่หนึ่งตัวนะทุกคน เออ โอ้นั่นลงน้ำลงน้ำลงน้ำกระโดด โอ้โห มันจับง่ายนะแต่มันชอบบินไว้นะทุกคน นี่หนึ่งตัวนะทุกคน นี่นะ นี่นี่นะครับทุกคนได้อีกแล้วนะครับนี่ นู่นอีกหนึ่งตัวนะทุกคนใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ใช่แล้วนะ นี่นะหนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวนะทุกคน ตัวนี้ตัวโอ้ นี่นะครับ นี่นะ ตรงนี้กวางนี่หนึ่งตัวนะทุกคน นี่นะครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะทุกคนประมาณเนี้ย วนไปวนมาแถวนี้ได้เยอะอยู่นะ ผมว่าปากห้วยแม่ปูนี่มีก่อนผม ต้องลองไปดูอะ
ไปแล้วเจอเขาแบบเกิด
อยู่ในนี้ใช่ไหมใช่แล้วจ้าอยู่ในนี้เอง นี่แหละของแท้นะครับ อยู่ไม่ลึกกันเนี่ยสบายสบาย นี่นะทุกคน อืม จิ้งหรีดฝรั่ง รูมันไม่ลึกนะพอดีนะเลย ไม่อย่างเงี้ย
อีกตัวละ
เจอหนึ่งตัวเออนั่น
ไม่ค่อยคิดได้แต่ว่า
หนึ่ง หนึ่งตัวไปไหนอ่ะ
มีการเจ้าลงมา
เอ๊ะ นู่นมันบินไปนู่นแล้วเมื่อกี้
พูดนะ
ใช่เหรอไม่เหรอ ไม่เหรอ
ขนาด
เออไม่หรอ มันใช่นะตัวนี้นะ
แบบเนี้ย
คนละตัวก็ป่ะ
จริงๆตัวนั้นไม่ได้
นี่ เออเมื่อกี้เห็นลงมันตรงนี้มันจะกะ เออมันกัดโคตรเจ็บเลยเว้ย
อ๋อจะเห็นมันลงนี่แล้วก็จริงๆได้ลงเนี่ย
มันมาหลบอยู่นี่ได้ไงวะไอตัวนี้ นี่เขียด ป้าไหนดูดิ จะเจอกี่ตัวบ้าง แล้วนี่มาถึงนี่แล้ว น่าจะได้สักตัวสองตัว โอ้เจอแล้วหนึ่งตัวเฮ้ย ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็ก
ข้อมืออะไร
เจอเออนี่ตัวนี้ เออนี่จะบินจะบิน เออนั่นบิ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 น เดี๋ยวบินไปไหนจ้ะมันนี่หน่อยสิ จะบินไปไหน ได้สองตัว อะไร <laughs>
มันก็คุกขาวอ่ะ
อืมมันเจ็บยะ
อืม
เออนะ ลงแล้วกะ มันจับยากขนาดนี้เลย
กูคมเยอะฮะ
มันยิ่งกว่าจับกบไปเฮีย
อืม
ตะกี้นี่เรารูมันจริงอะโอ้นี่อยู่ในรูมันแล้วเหรอ เนี่ยตัวนี้
หูเหรอ
นี่มันอยู่ในตัวเออนี่สองตัวนะ
อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆแค่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวนึงมันก็ว่า
ไข่คือมันค่อยๆแค่โง่
นี่เหรอ
อืม
นี่ นี่เหรอได้ละตัวหนึ่ง
ว่าไง
นี่ไง
อืมอืมอืม
ไม่เห็นตัวมันไหนวะ
ว่า
รูมันมีนักอยู่นะ
กูไม่ถอดรองเท้าหรอกไม่ถอด
โอ้เขียด เขียดกัด เออนั่นเขาฮือฮาเรียบร้อยลงนับบึ๋ง ไม่ได้กินละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อะไร โอ้โผล่มาดิ เออมันเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะว่ายน้ำเหนื่อยแล้วใช่ไหม นี่นะทุกคน
นี่หาอยู่หาขี่บัวอะไร
เออ ประมาณนั้นแหละ มันอยู่รอยเท้าบัว วัวควาย โอ้นี่นะตัวเออเออนั่นบินไปด้วยบินไป
นะ ลงไปหรือเปล่า
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ลงไปไหม ถามมันเลย
ลงก็ได้ ลงก็ได้ ตัว นี่อยู่ตัวนึง ไม่มีเหรอ ตั้งไหนเนี่ย เขียดเถอะว่ามันจะ
ที่เหลือ
นั่นเหรอบินไปตรงตัวนึงอะ นี่ตัวนึง <laughs> ผ่ากล้องเฮ้ย บินไปบินมาเนี่ย ที่กี้บินไปไหนแล้วน้อง
อืมอยู่ทางงานหายไป
มันอยู่แถวนี้แหละดูดิ มันเจอที่ไหนมาได้หนึ่งตัวมันจะบินไปไหน นี่เจอเขียดเขียดตัวหนึ่ง ตัวเล็กนะทุกคน จิ้งหรีดไปไหนวะเนี่ย เจอ เอ๊ะ
เออเนี่ยเออ
เจ้าเอ้ยจับยากจากเย็น ฮึมนอ ยังใส่กระปุก
เดี๋ยวที่มันก็ที่มันก็
เออต้องพอดีๆนะมาได้นะพี่ มันต้องพอดีๆมันถึงจะเห็น มันพอดีๆนะ
อืม อืม อืม
ไหน
<laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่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 เออ
อ่าได้ละ อืมพอ อืมได้ละหนึ่งตัวนี่ ตายแล้วก็ปะ
ไม่พอ
นี่นะ เจอแล้วหนึ่งตัวมันจะไปไหนเนี่ย มันจะไปไหน เออบีทำละบีทำละเจ๊ <laughs> มันไม่ให้จับดีๆนะ
อืม
ลูกไหนบินมาบินมา
พูดเหรอ
วนกันไปวนกันมาก็เจออยู่หนึ่งตัว
บอกว่า ไม่พูดเหรออยู่เดียว
วนกันไปวนกันมาก็เจออีกหนึ่งตัวแล้วเห็นไหมล่ะ
หาไปมาโอ้ย
วนกันไปวนกันมาก็เจออีกหนึ่งตัว อืม
จะได้ว่า
หมดตะคูนะวะ
มีแต่สีเหลืออีว่ามีกัน
เออแล้วตันน้ำพี่เลย
มีแต่
ไงได้เยอะกว่าปะ ตะโก
ได้ในเออ
นี่เดี๋ยวเขียดมันจะกระโดดออกนะป่ะเฮ้ย ได้เยอะหรอนี่ป่ะ
อืม
ได้ป่ะ
อืม
ได้เยอะหรอ
เออ
เฮ้ย
ทำไมคุณทำมันแรง
อืม
เขาโกงมา
อืม
เขามา
ได้เยอะอยู่เนาะ พอแล้วกันเนาะประมาณนี้
พอ
เอาอย่างนัก ได้ก่อน
กินเลย
มา
สามตัว
สองตัว
สาม
สามตัวโอเค โอเคนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ